สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับว่า เราใช้รถมาสามปีแล้วเนี่ยนะครับเราโดนค่าซ่อมโดนค่าเสียหายไปแล้วรวมๆเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองดูนะครับลองดูทางเลือกนะครับว่าจะเป็นการค่อยๆซ่อมตามอาการหรือจะเป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแก้ทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสรุปตอนท้ายนะครับแต่ ในระหว่างคลิปนะครับผมจะเล่าเป็นเจอร์นี่ไปก่อนนะครับตั้งแต่ผมได้รถมานะครับผมต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ เบื้องต้นนะครับ Nissan Cube ของผมใช้มาเนี่ยนะครับเป็นรถจากปี สองพันสี่ ที่ญี่ปุ่นนะครับจดประกอบในไทยปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็ได้มีการผลัดเปลี่ยนมือมาผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นมือที่เท่าไหร่แล้วผมได้รถมาปี สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้ นะแล้วก็ใช้ร่วมมาจนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้ว คุณภาพเนี่ยครับในการซ่อมของผมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่เคยต้องขึ้นรถสไลด์หรือว่าต้องเรียกรถมาพ่วงเนื่องจากรถเสียกลางทางนะครับว่าเราเราเราขี้ตื่นขี้ตกใจก็ซ่อม ดักไว้อยู่แล้วก็ได้นะครับอันนี้หรือว่าอาจจะโชคดีก็ตามนะฮะเราได้รถมาที่มูลค่านะครับกลมๆนะครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับอันนี้เมื่อได้รถมาแล้วเนี่ยเราใช้ไปประมาณสักสองอาทิตย์นะครับแล้วก็ได้เข้าไปรีแพร์นะครับที่อู่นอกนะครับอันนี้ก็คือว่าก็เบื้องต้นก็เหมือนเป็นการ check up อาการแล้วก็เปลี่ยนของเหลวแหละครับคร่าวๆนะครับเพื่อดูว่า ตรวจสอบว่ามันจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างงบเท่าไหร่บ้างใหญ่ๆต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามีทั้ง ในส่วนของ ตัวน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะครับ ค่าซ่อมนะครับเนื่องจากเอามาใช้แล้วนะครับสักหนึ่งสัปดาห์ลำโพงก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับเกิดแตกขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนตัวลำโพงนะครับ แล้วก็ ระบบแอร์นะครับ ไม่เย็นนะครับเอามาแล้วรู้สึกว่าไอเย็นน้อยมากนะครับก็ก็ต้องซ่อมที่ระบบแอร์ทั้งระบบนะครับโดยการล้างทั้งระบบต่อไปนะครับ แล้วก็สายแพรพวงมาลัยนะครับท้ายแล้วนะครับตัว Nissan Cube เนี่ย เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยอย่างที่ทุกท่านรู้กันคือมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับก็ได้ไปแก้ปัญหาความร้อนโดยเฉพาะนะครับก็จะมีวิธีการแก้ของทางพี่เจ้าของอู่เขานะครับต้องบอกว่าราคาที่ผมโชว์อยู่นี้นะครับไม่ดราม่านะครับเป็นราคาที่ผมยินดีจะจ่ายนะครับในณช่วงเวลานั้นนะครับโดยที่เราหาข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็พอใจกับอู่ต่างๆที่เราได้เข้าไปที่เราได้เจอณช่วงเวลานั้นนะครับโดยตอนที่ได้รถมานะครับอาทิตย์แรกเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นคนนั่งข้างๆนะครับเปียกตลอดไม่ว่าจะ ฝนตกไม่ตกก็ตามนะครับพื้นก็จะมีการเปียกพรมก็จะเปียกตลอดนะครับก็ค้นพบว่าตัวท่อแอร์ครับในระบบเนี่ยมันรั่วท่อมันหักนะครับทำให้มีของเหลวมีน้ำเนี่ยซึมออกมาตลอดนะครับก็ได้มีการ เปลี่ยนท่อนะครับ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ เราได้รถมาช่วงประมาณกลางปีนะครับ แล้วก็ช่วงปลายปีนะก็เป็นการแก้ช่วงล่าง เพราะว่าได้รถมาแล้วเนี่ย เจ้าของเก่าเขาใส่โช้คซิลเวอร์นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างแข็งกระด้างมากๆนะครับ มากๆ ก็ตามที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยน rack กันโคลง ตัวลูกหมากปีกนกนะครับ บูชปีกนก บูชคานหน้า กรองอากาศ คอยหัวเทียนนะครับ แล้วก็จะมีค่าแรงนิดหน่อยนะครับ ของทาง พี่เจ้าของอู่เขานะครับ ก็รวมๆเป็นงบประมาณเท่านี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งก็จะจบของปี สองพันสิบเก้า ที่ผมได้รถมานะครับ ผมซื้อรถไปนะครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ซ่อมอีกรวมๆ สี่หมื่น บาทนะครับ ก็จะตกอยู่ที่งบประมาณสัก สี่แสนหนึ่งพัน บาทนะครับ ในปีแรกนะครับ ที่ได้ทำการแก้ไปนะครับ ด้วยงบประมาณ แล้วเราก็ใช้รถยาวๆได้นะครับ ร่วมๆประมาณสัก หกเจ็ด เดือนเลยนะครับ เราก็จะมาซ่อมอีกทีนะครับ คือช่วงพฤษภาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ก็จะเป็นการ ซ่อมทั่วๆไปนะครับ เนื่องจากว่าการขับรถแล้วรู้สึกว่า เสียงเครื่องแปลกๆนะครับ กำลังเครื่องไม่มีนะครับ ก็เลยไปอีกอู่หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการซ่อมครั้งที่สี่นะครับ ก็จะดูการซ่อมรวมๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัว นะครับ ซึ่งตอนที่ซ่อมกับอู่ดังกล่าวเนี่ยครับ ทางพี่เจ้าของอู่ก็ได้มีการสอบถามว่าอ่ะถ้า จะต้องการเปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ ก็ก็เปลี่ยนเครื่องเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าต้องการจะสู้ต่อกับเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย ก็อยากจะให้เปลี่ยนตามรายการนี้เพื่อให้เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยมันวิ่งได้ ไปก่อนนะครับ สักปีสองปีนะครับ แล้วถ้าเกิดจะเปลี่ยนเครื่องก็ค่อยไปเปลี่ยนตอนนั้นอีกทีนะครับ ตอนนั้นด้วยด้วยงบประมาณนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็ อ่าก็ซ่อมนะครับ ไม่ใช่เป็นการซ่อมตามอาการนะครับ เป็นการซ่อมเพื่อป้องกันการเสียในอนาคตไว้นะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ แท่นวางเครื่อง แท่นเกียร์นะครับ กระดูกหมานะครับ ซ่อมตัวท่อไอเสียนะครับ อันนี้ ค้ำโช้คหัวฉีดครับ เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็พวกซีลนะครับ ต่างๆ เพราะว่าเริ่มมีน้ำมัน ซึมๆรั่วๆออกมานะครับ ซีลเพลาขับนะครับ ซีลหลังนะครับ เปลี่ยนมูเลนะครับ แล้วก็ สายผ่าน สายพานหัวเทียนนะครับ หัวฉีดต่างๆนะครับ อันนี้ก็ check up ใหม่นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบ แหละ damp นะครับ ตัวข้างหลังรถนะครับ เพื่อป้องกันกลิ่น แล้วก็ป้องกันเสียงที่จะเข้ามาในรถมากขึ้นนะครับ ก็ รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ขับไปได้สัก พักหนึ่งนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ เป็นการเกิดอุบัติเหตุครั้งแรกของรถ Nissan Cube ของผมเลยนะครับ นั่นก็คือกระจกหลังแตกครับ ไม่ใช่ไปมีเรื่องกับคนอื่นนะครับ เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างนะครับดันให้ตัว รถเข็นมาชนหลังรถผมนะครับซึ่งมันก็คือลมแหละครับใต้คอนโดลมมันจะแรงนะครับได้มีการเคลียร์นะครับแล้วก็เขาก็ได้ดูแลค่าเสียหายทั้งหมดนะครับของเรื่องตัวค่ากระจกนะครับค่าทำสีต่างๆนะครับอันนี้ก็รับผิดชอบเรียบร้อยครับเราก็ได้ต้องไปเปลี่ยน ตัวกระจกนะครับอยู่ที่มูลค่ารวมค่าแรงแล้วประมาณสัก หกพัน กว่าบาทนะครับตัวกระจกหลังนะครับอีกเปลาะหนึ่งนะครับอันนี้ตอนที่เปลี่ยนกระจกเนี่ยครับตัวหลังคานะครับมีได้มีการรั่วซึมนะครับจากน้ำฝนนะครับก็จะเป็นรอยรั่วๆนิดนึงนะครับก็ได้แจ้งกับทางพี่ช่างกระจกนะครับให้ทำการ ซ่อมตัวรั่วซึมตรงนั้นด้วยเลยนะครับทำให้เวลาเราจอดรถตากฝน แล้วเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีอาการรั่วซึมที่เป็นน้ำซึมออกมาเข้ามาในตัวรถครับ ยังรู้สึกว่าช่วงล่างนะครับยัง จากที่ได้ซ่อมไปเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงล่างเนี่ยก็ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับมีเสียงนะครับมีการเด้งกระดอนต่างๆนะครับก็ได้ ไปเห็นนะครับยูทูบเบอร์นะครับเขาโฆษณาใน ในการซ่อมช่วงล่างที่ ซี เจ นะครับ ก็แล้ว ซี เจ เนี่ยเป็นโรงงานที่จะผลิตตัวอะไหล่นะครับพวก ช่วงล่างต่างๆของรถยนต์นะครับทุกยี่ห้อนะครับด้วยเลยนะครับทำ โอ อี เอ็ม ต่างๆเนี่ยมีความชำนาญมากนะครับในราคาอะไหล่ที่ไม่ได้สูงนะครับ ถ้าเราต้องไปเปลี่ยนกับอู่อื่นๆเนี่ยเขาอาจจะซื้อจาก ซี เจ ไปบวกนะครับเรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราไปเปลี่ยนกับโรงงานเลยดีกว่านะครับด้วยชุดความคิดนั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปที่ตัว ซี เจ พระรามสี่นะครับก็ไปเปลี่ยนนะครับ ไปซ่อมช่วงล่างนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับก็โดนไปประมาณสัก หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ เพื่อซ่อมให้มัน นิ่มขึ้นนะครับ เวลาไปทำกับ ซี เจ เขาก็จะเช็ค ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับของ ตัวช่วงล่างนะครับช่วงล้อนะครับช่วงล่างด้านหน้าช่วงล่างด้านหลังนะครับว่าต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะ list รายการมาให้เรานะครับพร้อมกับ budget นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับแล้ว ถ้าเรามีงบประมาณที่ถึงนะครับก็ซ่อมเลยนะครับแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยสามารถคุยต่อรองกับช่างได้นะครับว่า พี่ผมมีงบประมาณแค่เท่านี้นะครับ ถ้า ให้ช่างแนะนำเนี่ยควรจะซ่อมอะไรก่อนอะไรหลังนะครับอ่าถ้างบถึงแล้วเราค่อยมาเติมใหม่นะครับถ้างบไม่ถึงก็ซ่อมที่ที่ส่วนที่จำเป็นต้องซ่อมหรือส่วนที่วิกฤตก่อนนะครับช่างก็จะแนะนำได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าบริการดีมากๆเลยนะครับ ซี เจ ก็แนะนำครับถ้าเป็นช่วงล่างนะครับ เดือนกันยายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ได้ตัดสินใจครับที่จะ เปลี่ยนนะครับจากเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ด้วยงบประมาณอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับ ผมต้องการเปลี่ยนเพราะว่า หนึ่ง นะครับ ต้องการให้รถเนี่ยสามารถ service ได้ทุกจังหวัดนะครับ สองเนี่ยนะครับต้องการให้นะครับรถมีกำลังการขับที่มากขึ้นนะครับ จังหวะเร่งแซงนะครับ เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย มันค่อนข้างอืด เวลาเร่งแซงมันจะเกิดอันตรายนะว่าจะแซงพ้นไม่พ้น ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย อัพขึ้นไปเนี่ยกำลังรถน่าจะมีมากกว่านะครับ จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นในการขับขี่ และแต่ว่าผมได้ทำคลิปแยกของการเปลี่ยนเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ไปแล้วด้วยนะครับ เป็นเต็มๆเลยนะครับ ว่าเปลี่ยนแล้วต้องทำอะไรบ้าง มีงบประมาณเท่าไหร่ ดีเทลต่างๆเป็นยังไงก็สามารถไปติดตาม ชมได้นะครับ ในตัวคลิปการเปลี่ยนเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เต็มๆนะครับ เราใช้รถกันมา สาม ปีนะครับ เราต้องเสียค่าซ่อมไปร่วมๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ ทั้งซ่อมเพื่อป้องกันซ่อมตามอาการนะครับ แล้วก็เป็นการวางเครื่องใหญ่ๆนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ ซึ่ง ถ้าถามนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปได้จะทำแบบนี้ไหมนะครับ ก็จะตอบว่า จะไม่ซ่อมแบบนี้ครับ เพราะว่างบประมาณมันบานเกินไปนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ เบื้องต้นอย่างที่ได้พูดไปในคลิปของรีวิวรถ หรือว่าการเปลี่ยนเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าได้รถมานะครับ และรถยังเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อาอาจจะใช้ไปสักพักนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซ่อมเรื่องความร้อนไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปลี่ยนเครื่องเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน ไปเลยนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ ตั้งแต่ day one นะครับ ผมก็จะเสียไปแค่ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็ช่วงล่างอีกนะครับ อีกประมาณ หมื่น สองหมื่น นะครับ ซ่อมตามอาการอีกนะครับ ผมว่านะครับ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ ในส่วนของการเตรียมค่าซ่อมนะครับ ก็จะเซฟ จากการที่ผมซ่อมไปเรื่อยนะครับ แบบไม่มีความรู้แบบนี้นะครับ ไปได้ถึง สามหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ อันนี้ ก็แนะนำนะครับ ให้ ผ่าตัดใหญ่แก้ใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้ถ้างบประมาณถึงนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลอง ลองอ่าปรับแต่งนะครับ ปรับเข้ากับสไตล์การใช้รถการแต่งรถของตัวเองนะครับ ว่าต้องการให้มันอยู่กับเราได้นานแค่ไหน หรือว่าใช้สักพักเบื่อแล้วขายต่อนะครับ หรือว่า ต้องการใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในครอบครัวนะครับ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ขึ้นอยู่กับ objective ของเราในในการใช้ในแต่ละวันนะครับ เพื่อให้เราปรับแต่งตัวรถนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ กับชีวิตประจำวันของเราได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรานะครับ ไม่ต้องปวดหัวกับการต้องซ่อมบ่อยนะครับ ในช่วงรถมือสอง หรือว่า Nissan Cube ที่คนเขาจะ แหยงๆมันแล้วกันนะครับก็ ก็ต้องทำใจก่อนครับยอมรับครับว่ารถมือสองมือสามมือสี่เนี่ยที่ได้มานะครับผ่านไม่รู้กี่มือเนี่ย มันเก่าร่วมๆจะ ยี่สิบปีแล้วอะครับก็มันก็จะซ่อมเยอะซ่อมตามอาการมันก็จะไม่ได้ใหม่เหมือนกับรถออกศูนย์นะครับอันนี้ แต่สิ่งที่จะได้มานะครับก็คือนั่นแหละครับ มันยังคงมีความเป็นสไตล์รถ นะครับคลาสสิกอยู่นะครับ ผสมกับ ร่วมสมัยนะครับทำให้มันยังดูโฉบเฉี่ยวนะครับรูปทรงที่มันยังไม่มีรถ ตัวไหนในตลาดที่รูปทรงคล้ายๆสวยเทียบเท่านะครับถ้ารสนิยมแบบต้องการรถสี่เหลี่ยมๆ ใช้อเนกประสงค์เก็บของได้เยอะๆนะครับรถ Nissan Cube นะครับก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับทั้ง แซด สิบเอ็ด และ แซด สิบสอง นะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมราคารถยังไม่ตกทำไมคนยัง นิยมคนยังเล่นรถ รุ่นนี้กันอยู่นะครับก็เหตุผลง่ายๆครับของการใช้ Nissan Cube นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่าค่าซ่อมนะครับเป็น มูลค่านะครับที่ทางผมนะครับยินดีจ่ายนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่ดราม่านะครับว่าต้องมันบางอู่คิดค่าน้ำมันเครื่องเท่านี้คิดค่าอู่เท่านี้ต้องเอาราคาผมไปเพื่อต่อรองกับอีกอู่นึงนะครับ อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าสังคม Nissan Cube เราอยากให้แบบ ช่วยๆกันนะครับ อะไรเสียตรงไหนก็แนะนำอู่กันได้นะครับหรือว่าจะเป็นการ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับใครมีปัญหาอะไรก็โพสต์ลง Facebook Group นะครับทุกคนก็มาช่วยกัน ตอบคำถามนะครับอันนี้ก็ นะครับแอร์ซ่อมที่ไหนช่วงล่างทำที่ไหนนะครับก็อยากให้มันเป็นสังคมช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่านะครับอันนี้ใน อี พี หน้านะครับมีคนขอมาเยอะนะครับนั่นก็คือนะครับค่าแต่งรถจุกจิกจิปาถะเนี่ยครับไม่ได้รวมอยู่ในค่าซ่อมนะครับ การแต่งรถของสไตล์แบบผมเนี่ยครับมั่วๆซั่วๆหน่อยนะครับติดตามชมกันได้นะครับกับการรีวิวของแต่งรถของผมนะครับก็ คอมเมนต์นะครับสอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็ยินดีมากๆเลยนะครับ ก็เรียนเชิญครับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับไปไหนมาไหนก็ ไปโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับ